I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เจอ flight delay เอริกเทนฮากเหมาเครื่องบินกลับฮอลแลนด์ทันที เหมือนไม่มีอะไรเป็นใจสักอย่างนะครับสำหรับเอริกเทนฮากอดีตนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ แม้ว่าเจ้าตัวอุตส่าห์จะเช่าเหมาลำเครื่องบินเดินทางกลับฮอลแลนด์ทันทีนะครับที่โดนไล่ออกจากตำแหน่ง แต่สุดท้ายต้องเจอกับปัญหาเครื่องบิน delay ซะอีก เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการแจ้งกับเอริกเทนฮากนะครับว่าตัวของเขาจะไม่ได้คุมทีมอีกต่อไป หลังจากเรียกไปคุยที่แคริงตันตั้งแต่ตอนเช้า โดยทางด้านเดลิเมลได้รายงานว่าโค้ชวัย ห้าสิบสี่ ปีรายนี้ต้องการออกจากแมนเชสเตอร์ทันที หลังเรียกรถที่มีคนขับให้พาไปที่สนามบินแมนเชสเตอร์นะครับพร้อมออกเดินทางไปที่อัมสเตอร์ดัมโดยนั่งที่เบาะหลังนะครับและดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากจะพยายามหลบกล้องที่กำลังติดตามอีกด้วย ซึ่งตอนแรก flight บินไปยังอัมสเตอร์ดัมดังกล่าวขึ้นบินเวลาบ่ายสองตามเวลาท้องถิ่นแต่ดูเหมือนว่าเอริกเทนฮากต้องเจอกับอุปสรรคขัดขวางนะครับเพราะเวลาการออกเดินทางเลื่อนออกไปเป็น สี่โมงสิบสี่ นาทีนั่นทำให้ตอนนี้เอริกเทนฮากยังต้องรออยู่ที่สนามบินนะครับพร้อมทำใจก่อนเดินทางกลับฮอลแลนด์บ้านเกิดดูแล้วเอริกเทนฮากน่าจะไม่ถูกชะตากับเมืองแมนเชสเตอร์นะครับทำอะไรก็ดูจะเป็นอุปสรรคไปหมดต่อประเด็นดังกล่าวเจ็บแต่จบเปิดตัวเลขแมนยูยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาเพื่อปลดเอริกเทนฮากพ้นกุนซือในเวลานี้ไม่มีข่าวไหนฮอตไปกว่าข่าวที่ปลดเอริกเทนฮากอีกแล้วนะครับโดยแอดมินจะพามาส่องตัวเลขค่าชดเชยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายให้กับเอริกเทนฮากหลังเพิ่งตัดสินใจตะเพิดนายใหญ่ชาวดัตช์ออกจากตำแหน่งซึ่งตัวเลขถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากทีมปีศาจแดงเปิดใช้ออปชั่นต่อสัญญากับเอริกเทนฮากเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจากเหตุดังกล่าวนะครับทำให้สื่อต่างประเทศได้ออกมาเผยค่าชดเชยที่เอริกเทนฮากได้รับจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากถูกยกเลิกสัญญาในครั้งนี้โดยนายใหญ่ชาวดัตช์จะได้รับเงินชดเชยสูงถึง สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยสูงกว่า เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่สูงเป็นอันดับที่สองนะครับในบรรดาผู้จัดการทีมปีศาจแดงที่ถูกปลดไปก่อนหน้านี้หลังจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นต้นมาขณะที่อันดับที่หนึ่งนะครับตกเป็นของโชเซ่มูรินโญ่กุนซือชาวโปรตุเกสที่มูรินโญ่รับมากสุดถึง สิบเก้าจุดหก ล้านปอนด์เลยทีเดียวนอกจากนี้ทางด้านคริสวีเลอร์นักข่าวของเดลิเมลสื่อชื่อดังที่ได้ออกมาเปิดเผยว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทราบข่าวการไล่เอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งพร้อมการแถลงข่าวของสโมสรพร้อมกันโดยข่าวการแจกซองข่าวเทนฮากหลุดออกผ่านสื่ออังกฤษไม่กี่นาทีเท่านั้น ก่อนที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการจากเว็บไซต์สโมสรนะครับเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นซึ่งทางด้านเดลิเมลได้เผยว่าเหล่าบรรดานักเตะของทีมปีศาจแดงได้รับการแจ้งเกี่ยวกับการไล่ออกของเอริกเทนฮากในเวลาเดียวกับที่การประกาศอย่างเป็นทางการออกมาในช่วงเช้านี้ก็ถือว่าปลดฟ้าผ่าของจริงนะครับแม้กระทั่งนักเตะในทีมยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับชาบี้อยู่เต็งหนึ่งกุนซือใหม่คุมแมนยูถาวรหลังมีสื่อตาดีเผยชาบี้ส่งตัวแทนหาบ้านในอังกฤษแล้วล่าสุดนะครับทางด้านสปอร์ตสื่อชื่อดังของเมืองกระทิงดุได้ออกมายกให้ชาบีเอเนเดสขึ้นเต็งหนึ่งกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วในเวลานี้หลังทีมปีศาจแดงเพิ่งปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งแม้ว่ากระบวนการในตอนนี้ทีมปีศาจแดงจะแต่งตั้งรุดฟานิสลอยขัดตาทัพไปก่อนแต่เชื่อว่าบอร์ดบริหารจะไม่ให้ลุดฟานิสลอยคุมทีมแบบถาวรซึ่งก็ดูเหมือนว่าฟานิสลอยจะไม่ได้อยากคุมทีมถาวรต่อจากเอริกเทนฮากเช่นเดียวกันต่อกรณีดังกล่าวนะครับสปอร์ตสื่อชื่อดังของสเปนได้รายงานว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันรั้งอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกได้ทำการส่งตัวแทนเจรจากับชาบีเอนาเดสตำนานแข้งอดีตกุนซือของบาร์เซโลนามาแล้วถึงสองครั้งนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังอยู่ในการเจรจาอยู่โดยพวกเขาหวังให้ชาบีเอนาเดสมาล้างบังเหียนที่ปีศาจแดงอย่างจริงจังหลังจากที่พวกเขาตัดสินใจสั่งเชือดเอริกเทนฮากพ้นตำแหน่งไปแล้วโดยรายงานของสื่อเมืองกระทิงดูได้รายงานว่าในเวลานี้ชาบีเอนาเดสและครอบครัวใกล้ที่จะได้ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเร็วๆนี้หลังจากที่พบเอเย่นส่วนตัวของกุนซือสเปนนิดรายนี้ที่กรุงลอนดอนเพื่อเตรียมหาบ้านใหม่ให้กับชาบีเอนาเดสโค้ชหนุ่มในความดูแลโดยเล็งไว้ที่ย่านเชสเชียร์ซึ่งอยู่ใกล้กับเมืองแมนเชสเตอร์หลังจากที่ศรีภรรยาคู่ชีวิตของชาบีเอนาเดสได้แชร์ภาพ ไอ จี นะครับเป็นรูปสามีของเธอนั่งร่วมโต๊ะกับลูกๆทั้งสองได้แก่เอเชียลูกสาวคนโตวัยแปดขวบและแดนลูกชายคนเล็กวัยห้าขวบนะครับผู้ตกเป็นเป้าสนใจจากการสวมเสื้อทีมเหย้าของปีศาจแดงขณะที่กำลังแปะสติกเกอร์ฟุตบอลในสมุดสะสมซึ่งสื่อสเปนเชื่อว่าชาบีเอนาเดสอาจจะเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงในช่วงปีใหม่เดือนมกราคมนี้ทันทีดูแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่ชาบีเอนาเดสจะได้มาเป็นกุนซือใหม่ของทีมปีศาจแดงเพราะดูจากบทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสลอยก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าฟานิสลอยจะไม่ได้อยากเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงต่อจากเอริกเทนฮากเพราะฟานิสลอยกลัวว่าเอริกเทนฮากจะมองไม่ดีนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบรูโน่เคลื่อนไหวโพสต์ขอบคุณบอสเทนฮากอดีตกุนซือแมนยู โดยทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นคนแรกนะครับที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี โพสต์ขอบคุณบอสเอริกเทนฮากที่ไว้วางใจขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตหลังจากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแถลงการปลดเอริกเทนฮากอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายหลังบุกไปพ่ายขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งโดยล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากนักเตะแมนยูอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับบอสผมขอขอบคุณสำหรับความไว้วางใจและช่วงเวลาที่เราได้แบ่งปันร่วมกันผมขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคตแม้จะรู้ว่าช่วงสุดท้ายไม่ค่อยดีนะสำหรับพวกเราทุกคนผมหวังว่าแฟนๆจะสามารถเก็บสิ่งดีๆที่ผู้จัดการทีมได้ทำเพื่อสโมสรของเรากัปตันทีมระบุในอินสตาแกรมส่วนตัวทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการแต่งตั้งรูดฟานิสลอยอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัย สี่สิบแปด ปีมานั่งกุนซือชั่วคราวนะครับโดยฟานิสลอยกลับมาที่สโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อเป็นผู้ช่วยของเอริกเทนฮากหลังจากที่รูดฟานิสลอยลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม พี เอส วี ไอ โอเฟนก่อนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม หลังจากพาทีมคว้าแชมป์ดัตช์คัพได้สำเร็จแต่ผู้เล่นภายในทีม พี เอส วี กลับไม่พอใจกับวิธีการฝึกสอนของรุดฟานิสเตอร์ลอยและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดี ครับ
We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech nine. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know I'm